สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่าน นาย UNEED ภูมิใจเสนอ ซีรีส์ที่มีชื่อเรื่องว่า The Walking Dead ซีซั่นที่ 4 ซีรีส์ซอมบี้อันดับหนึ่งตลอดกาลเป็นมหากาพย์ซีรีส์เกี่ยวกับการระบาดของโรค จนทำให้ทุกคนจำนวนมากต่างติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ ส่วนผู้คนที่ยังมีชีวิต พวกเขาก็ต้องพยายามหาทางเอาชีวิตรอด พร้อมกับต่อสู้พวกซอมบี้ และหาผู้รอดชีวิตคนอื่นๆต่อไป ความเดิมจากตอนที่แล้ว หลังจากที่ทุกคนแยกย้ายกันไปคนละทิศละทาง และแต่ละคน พวกเขาก็ต้องต่างพยายามหาทางเอาชีวิตรอด และต่อสู้กับพวกซอมบี้ต่อไป แต่มันก็มีอยู่สิ่งหนึ่งที่พวกเขายังคงทำต่อไป นั่นก็คือออกตามหาสมาชิกในกลุ่มของพวกเขา เรื่องราวในซีรีส์จะลุ้นและสนุกมากแค่ไหน ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันได้เลยครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามกับช่อง UNEED ช่วยกดกระดิ่ง Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปซีรีส์ตอนต่อไปกับผมด้วยนะครับ ตอนที่ 13 ตัดภาพมาที่แม็กกี้ ซาชา และก็บ๊อบ ระหว่างทางที่พวกเขามุ่งหน้าไปนั้น มันก็เต็มไปด้วยฝูงซอมบี้ ซึ่งไม่ว่าพวกเขาจะมุ่งหน้าออกเดินทางไปทางไหน พวกเขาก็ไม่เคยหนีพวกมันพ้น เช้านี้ก็เช่นกัน พวกซอมบี้มันก็บุกโจมตีพวกเขาตั้งแต่เช้า แถมที่ด้านในป่านี้มันก็เต็มไปด้วยหมอกทึบ แต่ทุกคนก็ต่างช่วยกันจัดการปิดจ็อบพวกมันจนตายในที่สุด และหลังจากนั้นพวกเขาทั้งสามก็ออกมุ่งหน้า เดินทางจนมาถึงทางรถไฟ และทันใดนั้นแม็กกี้เธอก็เห็นข้อความเขียนแปะเอาไว้ที่ข้างทาง ว่ามันก็มีสถานที่อยู่แห่งหนึ่งที่ปลอดภัย ซึ่งมันก็อยู่สถานีปลายทางที่ชื่อว่าเทอร์มินัส ซึ่งข้อความมันก็เขียนเอาไว้ว่าผู้ที่มาถึงนั้นจะได้อยู่รอดต่อไป แม็กกี้เธอก็เลยพูดบอกกับทุกคน ว่าถ้าเกลนเห็นข้อความนี้ เขาต้องออกไปตามหาฉันที่นี่แน่ๆ แต่ทางด้านซาชาเธอก็พูดตอบกลับแม็กกี้ไปว่านี่มันบ้าไปแล้ว และจากที่ฉันดูแผนที่ใบนี้ มันก็ยังอยู่อีกไกลมาก พวกเราก็คงไม่รอดแน่ๆ ถ้าต้องฝ่าพวกซอมบี้ไปที่นั่น บ๊อบก็เลยพูดบอกกับซาชาว่าฉันก็เห็นด้วยกับแม็กกี้นะเพราะนี่มันก็น่าจะเป็นร่องรอยเดียวที่ดีที่สุดในตอนนี้ในช่วงตลอดเวลาหลายวันที่ผ่านมา คนอื่นๆอาจจะรอพวกเราอยู่ที่นั่นก็ได้นะ และหลังที่พวกเขาเถียงกันได้อยู่สักพัก ในที่สุดพวกเขาทุกคนก็ตัดสินใจเดินทางไปที่เทอร์มินัส ตัดภาพมาที่แดริลกับเบธหลังที่ทั้งคู่สร้างวีรกรรมเผาบ้านมาเมื่อคืน เช้าวันถัดมา ในขณะที่พวกเขาออกเดินทางเข้ามาในป่า เบธเธอก็ดันได้รับบาดเจ็บที่ขา แดริลเขาจึงตัดสินใจค่อยๆประคองเธอพร้อมกับให้เบธขึ้นขี่หลัง และทั้งคู่ก็เดินทางมาถึงสุสานฝังศพแห่งหนึ่ง และพอพวกเขาเดินเข้ามาที่ด้านใน ซึ่งพวกเขาก็พบว่าที่ด้านใน บ้านข้างสุสานแห่งนี้มันก็เป็นที่เตรียมศพก่อนที่จะนำไปฝังดิน และข้างในนี้มันก็ดูสะอาดสะอ้านผิดปกติแถมยังมีเสบียงอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดทั้งคู่จึงตัดสินใจว่าคืนนี้พวกเขาทั้งสองคนจะนอนพักค้างคืนกันที่นี่หลังจากนั้นแดริลเขาจึงตัดสินใจเดินไปหยิบเชือกมาร้อยผูกกับกระป๋องผูกห้อยเอาไว้ที่บริเวณทางเข้าด้านหน้าเผื่อที่ว่าพวกซอมบี้มันบุกเข้ามาพวกเขาจะได้ยินเสียงมัน ตัดภาพมาที่บ๊อบกับซาชาพอใกล้ค่ำพวกเขาทุกคนจึงต้องตัดสินใจนอนพักค้างคืนกันที่ด้านในป่านี้อีกคืนหนึ่งระหว่างที่แม็กกี้ออกไปหาอาหารบ๊อบก็เลยพูดถามกับซาชาว่าทำไมคุณถึงไม่อยากไปสถานีปลายทาง ซาชาเธอก็เลยตอบกลับบ๊อบไปว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อเช้านี้ตอนที่พวกซอมบี้มันบุกโจมตีพวกเราพวกเราก็ได้รับคำเตือนจากพวกมันแล้วครั้งหน้าพวกเราอาจจะไม่โชคดีแบบเมื่อเช้านี้และซาชาเธอก็ยังพูดบอกกับบ๊อบอีกว่าเป็นไปได้ว่าเกลนเขาอาจจะตายไปแล้วและสิ่งที่เรากำลังมุ่งหน้าไปมันก็อาจจะสูญเปล่าแถมตอนนี้นายก็ยังได้รับบาดเจ็บและพวกเราก็เหลือกระสุนแค่เพียง6นัดเท่านั้นพวกเราต้องหาที่พักที่ปลอดภัยใกล้ๆกับป่าแห่งนี้ไม่ใช่เดินทางเป็นไมล์ๆเพื่อจะไปตามหาสิ่งที่พวกเรายังไม่รู้ว่ามันมีอยู่จริงเช้าวันต่อมาพอบ๊อบตื่นขึ้นมาเขาก็เห็นข้อความที่แม็กกี้เธอเขียนทิ้งเอาไว้ที่พื้นว่าอย่าเสี่ยงชีวิตเพื่อฉันขอให้พวกคุณโชคดีบ๊อบเขาก็เลยพูดบอกกับซาชาว่าพวกเราต้องช่วยกันออกไปตามหาเธอเธออยู่ตัวคนเดียวและหลังจากที่แยกย้ายออกมาแม็กกี้เธอก็เดินไปตามทางรถไฟมุ่งหน้าไปสถานีปลายทางต่อตอนนี้สิ่งที่เธอนึกได้นั่นก็คือเขียนข้อความเอาไว้ที่ข้างทางเผื่อเกณฑ์จะผ่านมาแล้วก็เห็นข้อความของเธอจึงทำให้แม็กกี้เธอต้องตัดสินใจจัดการซอมบี้พร้อมกับใช้เลือดของมันเอามาเขียนที่ผนังข้างทางและหลังจากที่บ๊อบกับซาชาเดินเท้าออกมาตามหาแม็กกี้ได้อยู่สักพักพวกเขาก็เจอกับข้อความที่เธอเขียนทิ้งเอาไว้ว่าฉันกำลังมุ่งหน้าไปที่เทอร์มินัสตัดภาพไปที่คู่ของแดริลตลอดทั้งวันนี้พวกเขาทั้งคู่ก็ใช้ชีวิตอยู่ที่ข้างในบ้านกินเสบียงกันจนพุงกาง แดริลจึงพูดบอกกับเบธว่าพวกเราพักค้างคืนที่นี่ก่อนสัก 2-3 วันก็ได้นะพวกเราคงไม่ต้องรีบออกไปจากที่นี่หรอกแต่ทันใดนั้นเองเสียงกระป๋องที่แดริลผูกห้อยเอาไว้ที่ประตูหน้าบ้านมันก็ดังขึ้นเขาจึงตัดสินใจเดินไปเปิดประตูออกดู และทันใดนั้นพวกซอมบี้มันก็บุกเข้ามาที่ด้านในบ้านจึงทำให้แดริลเขาตัดสินใจรีบวิ่งเข้ามาที่ด้านในพร้อมกับพูดตะโกนบอกกับเบธว่าให้เธอรีบเก็บข้าวของที่จำเป็นออกไปจากที่นี่ก่อนเดี๋ยวฉันจะจัดการกับพวกมันและรีบตามเธอออกไปแต่ทว่าพวกมันก็แห่บุกกันมาเยอะมากเกินไปจึงทำให้แดริลเขาต้องตัดสินใจรีบวิ่งหนีออกมาที่ด้านนอกเช่นเดียวกันแต่ทว่าพอเขาออกมาที่ถนนเขากลับเจอกระเป๋าของเบธตกอยู่ที่ข้างทางและทันใดนั้นเขาก็เห็นรถคันหนึ่งที่กำลังขับออกไปจากที่นี่แดริลเขาจึงรู้ทันทีว่าเบธเธอคงถูกจับตัวไปแน่ๆเขาจึงตัดสินใจออกวิ่งตามรถคันนั้นไปเรื่อยๆแต่มันก็ไม่ทัน และในที่สุดร่องรอยของรถคันนี้มันก็ได้จางหายไปตัดภาพมาที่บ๊อบกับซาชาที่พวกเขาทั้งคู่ก็เดินตามทางรถไฟมาและระหว่างทางนั้นทั้งคู่ก็พูดคุยกันซึ่งเนื่องจากสองคนก็มีความเห็นที่ไม่ตรงกันซึ่งทางด้านบ๊อบเขาก็อยากจะไปที่สถานีปลายทางตามแผนที่ป้ายข้างทางที่เขียนอยู่เพื่อไปดูให้แน่ใจว่าสถานที่แห่งนั้นมันมีอยู่จริงหรือเปล่าส่วนทางด้านซาชาเธอก็ไม่ค่อยเห็นด้วยกับแม็กกี้และก็บ๊อบและก่อนที่บ๊อบกับซาชาจะแยกทางกันเธอก็พูดบอกกับบ๊อบว่ามันไม่เห็นต้องมาเป็นแบบนี้เลยและบ๊อบเขาค่อยๆเดินเข้ามาหาพร้อมกับจูบเธอ และเขาก็เดินจากไปทางด้านซาชาหลังจากที่ทั้งคู่แยกทางกันเธอก็ตัดสินใจมุ่งหน้าเข้าไปที่ด้านในเมืองพร้อมกับหาตึกสูงๆที่เธอสามารถนอนพักค้างคืนได้และพอเธอเข้ามาที่ด้านในเธอก็ร้องไห้เนื่องจากเธอก็รู้สึกเสียใจที่ต้องแยกทางกับบ๊อบและก็แม็กกี้และหลังจากที่ซาชาเธอเข้ามาที่ด้านบนของตึกเธอก็มองเห็นแม็กกี้ผ่านทางกระจกแต่ทว่าซาชาเธอก็ดันทำกระจกหน้าต่างร่วงลงมาที่พื้นและเสียงนี้มันก็ดึงดูดพวกซอมบี้ทุกตัวที่อยู่บริเวณแถวนั้นจึงทำให้พวกมันมุ่งหน้าไปที่แม็กกี้ซาชาเธอจึงไม่รอช้ารีบวิ่งลงมาที่ด้านล่างพร้อมกับรีบมาจัดการพวกซอมบี้พวกนี้ทันที แม็กกี้เธอก็เลยพูดถามกับซาชาว่าบ๊อบล่ะเขาไม่ได้อยู่กับคุณเหรอเธอก็เลยพูดตอบกลับไปว่าเขาออกไปตามหาเธอเขาก็เลยขอแยกทางกับฉันแม็กกี้เธอก็เลยหันมาพูดกับซาชาว่าฉันคิดผิดที่หนีออกมาตัวคนเดียวฉันต้องการให้พวกคุณช่วยและหลังจากนั้นทั้งสองสาวก็ออกมุ่งหน้าไปตามทางรถไฟและในที่สุดพวกเธอก็เจอบ๊อบและทั้งสามก็กลับมาร่วมกลุ่มกันอีกครั้งและพวกเขาก็พร้อมแล้วที่จะมุ่งหน้าเดินทางไปที่สถานีปลายทาง ทางด้านแดริลหลังจากที่เขาวิ่งแกะรอยเบสมาที่ตามทางรางรถไฟจู่ๆเขาก็เจอกับชายกลุ่มหนึ่งซึ่งมันก็เป็นกลุ่มคนคนเดียวกันกับที่ริกเจอที่บ้านร้างด้านในเมืองและพวกมันก็ยืนล้อมแดริลเอาไว้แดริลเขาจะไม่รอช้าเขาตัดสินใจเปิดฉากซัดหัวหน้าของกลุ่มนี้จนล้มทั้งยืนและหัวหน้าของกลุ่มนี้ชื่อของเขาคือจูเขาจึงตัดสินใจลุกขึ้นมาพร้อมกับพูดชวนให้แดริลเข้ากลุ่มของเขาถึงแดริลเขาจะรู้ว่าพวกนี้นั้นเป็นคนเลวแต่เขาก็ฉลาดพอที่จะขออาศัยอยู่กับกลุ่มนี้ไปพลางๆเพื่อที่ว่าเขาจะได้ไม่ต้องไปต่อสู้กับพวกซอมบี้ตามลำพังในระหว่างช่วงเวลาที่เขานั้นกำลังตามหาตัวเบสและตอนที่13ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับ ตอนที่14ทางด้านไทลิสแครอลและก็เด็กๆหลังที่พวกเขาตัดสินใจที่จะมุ่งหน้าไปที่เทอร์มินัสพวกเขาก็ออกเดินทางมาตามเส้นทางรางรถไฟไปเรื่อยๆแต่ทว่าตอนนี้พวกเขาก็ออกเดินเท้ามาได้3วันแล้วแต่พวกเขานั้นก็ยังไม่เจอสถานที่ตามแผนที่ที่แปะเอาไว้และระหว่างทางลิซซี่เธอก็เจอกับฝูงซอมบี้ที่อยู่ด้านล่างรางรถไฟ และเธอก็ยกมือมาทักทายกับพวกมัน จึงทำให้แครอลจึงจำเป็นต้องดุเธอ พร้อมกับพูดเตือนลิซซี่ว่าพวกมันอันตรายเกินไป ที่เธอจะคิดว่าพวกมันนั้นเป็นเพื่อนของเธอ และหลังจากนั้นแครอลเธอก็พูดบอกกับไทลิสให้ช่วยดูจูดิธและก็ลิซซี่ให้หน่อย ส่วนเธอนั้นก็จะเข้าไปหาน้ำกับมิก้า และในขณะที่ไทลิสกำลังนั่งรอแครอลเขาก็สังเกตเห็นซอมบี้ตัวหนึ่ง ซึ่งมันก็กำลังเดินตรงมาที่พวกเขา ไทลิสเขาจึงตัดสินใจ หยิบค้อนขึ้นมา และเดินตรงไปที่ซอมบี้ตัวนั้น แต่ทว่าจู่ๆขาของซอมบี้ตัวนั้น มันก็ดันไปติดกับซอกของหมอนรองรางรถไฟ จึงทำให้มันไม่สามารถขยับหรือลุกเดินได้อีก ในจังหวะที่ไทลิสกำลังจะใช้ค้อนจัดการกับมัน แต่จู่ๆลิซซี่เธอก็เดินมาพร้อมกับพูดบอกกับไทลิสว่าคุณไม่จำเป็นต้องฆ่าพวกมันทุกตัวก็ได้นะ แถมตัวนี้ขาของมันก็ติดอยู่ ไม่สามารถลุกหรือขยับไปไหนได้อยู่แล้ว ซึ่งถึงลิซซี่เธอจะสามารถจัดการกับคนได้แบบไม่ลังเล แต่กลับกันเธอกลับอ่อนโยนกับพวกผีดิบพวกนี้ แม้แต่จะฆ่าพวกมันเธอก็ยังไม่กล้า แครอลเธอจึงตัดสินใจพูดบอกกับมิก้าว่าเธอเป็นคนที่ฉลาด เธอรู้ใช่ไหมว่าพวกซอมบี้พวกนี้มันอันตราย แครอลจึงพยายามพูดสอนกับมิก้าว่าเธอมีโอกาส เธอต้องลงมือจัดการกับพวกมัน ถ้าเธอมัวลังเล เธอก็จะตาย แต่ทว่าทางด้านมิก้า เธอก็แตกต่างกับลิซซี่พี่สาวของเธออย่างสิ้นเชิง ถึงเธอจะยังเด็กและไร้เดียงสา แต่ถ้าพอมีภัย ลิก้าเธอก็ไม่ลังเลที่จะตัดสินใจ และหลังจากที่แครอลเจอบ้านร้างหลังหนึ่งที่ด้านในป่า เธอกับไทลิสทั้งคู่ก็ตัดสินใจที่จะเข้าไปสำรวจที่ด้านในบ้านหลังนี้ แครอลเธอจึงพูดบอกกับลิซซี่ว่าให้อุ้มจูดิธพร้อมกับให้อาวุธกับมิก้าไว้จัดการถ้าพวกซอมบี้พวกนี้มันโผล่มา หลังจากที่ไทลิสกับแครอลเข้าไปที่ด้านในบ้าน จู่ๆมันก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งโผล่มา และด้วยความตกใจกลัว พอลิซซี่เธอเห็นว่าซอมบี้ตัวนี้มันกำลังจะจู่โจมเธอ เธอกลับช็อกทำอะไรไม่ถูก จึงทำให้มิก้าเธอต้องตัดสินใจปิดจ็อบสังหารซอมบี้ตัวนี้ทันที และหลังจากนั้นพอมิก้าเธอเห็นว่าพี่สาวของเธอกำลังช็อก เธอจึงตัดสินใจเดินตรงมาหาลิซซี่ พร้อมกับพูดบอกกับเธอ ว่าพี่ต้องมองไปที่ดอกไม้ และพี่ก็ค่อยๆนับเลขในใจ และค่อยหายใจเข้าออกอย่างช้าๆฉันเชื่อว่าพี่ทำได้ และหลังจากนั้นพอตกดึกทุกคนก็เข้ามาพักผ่อนที่ด้านในบ้านพร้อมมากินถั่วแก้หิวไปพลางๆ เช้าวันต่อมาในขณะที่แครอลกำลังต้มน้ำพอเธอมองออกไปที่ด้านนอกของหน้าต่าง เธอกลับเห็นลิซซี่กำลังถูกซอมบี้ตัวหนึ่งวิ่งไล่ แครอลเธอจึงไม่รอช้ารีบวิ่งเข้าไปช่วยเธอ พร้อมกับจัดการซอมบี้ตัวนั้นทันที แต่ลิซซี่เธอกลับพูดตอบกลับแครอลไปว่าคุณทำบ้าอะไรเนี่ย มันเป็นเพื่อนเล่นของหนู หนูกำลังเล่นกับมันอยู่คุณฆ่ามันทำไมกันและหลังจากนั้นลิซซี่เธอก็ตะโกนใส่แครอลไม่ยอมหยุดแบบคนเสียสติแถมเธอก็ยังพูดบอกกับแครอลอีกว่ามันจะเป็นยังไงถ้าฉันจะฆ่าคุณบ้างและหลังจากนั้นแครอลเธอก็พูดบอกกับไทลิสว่าฉันต้องทำให้สองพี่น้องคู่นี้แข็งแกร่งก่อนที่จะไปถึงเทอร์มินัสที่ได้ไม่งั้นเธอจะเอาชีวิตรอดลำบากถ้าวันหนึ่งเกิดไม่มีพวกเราอยู่ดูแลเธอตัดภาพไปที่ลิซซี่เช้านี้เธอก็แอบไปจับหนูพร้อมกับเอามันมาใส่กล่องรองเท้าและเดินมุ่งหน้ามาที่รางรถไฟพร้อมกับเอามันไปให้กับซอมบี้ตัวที่มันติดอยู่กับหมอนรองรางรถไฟพอมิก้าเธอเห็นแบบนั้นเธอก็พูดบอกกับพี่สาวว่าพี่หายบ้าได้แล้วพวกมันอันตรายนะพี่ไม่ควรจะเล่นหรือดูแลพวกมันแต่ลิซซี่เธอก็ตอบกลับมิก้าไปว่าฉันรู้สึกได้ว่าพวกมันแค่อยากจะให้ฉันเปลี่ยนไปเหมือนกับพวกเขาแต่จู่ๆพวกซอมบี้ที่มันอยู่ที่ด้านในป่ามันก็โผล่มาแถมร่างกายของพวกมันก็เหมือนถูกคนบางกลุ่มเผามาพอสองสาวเห็นแบบนั้นพวกเธอก็ร้องกรีดลั่นพร้อมกับรีบวิ่งกลับไปหาไทลิสกับแครอลทันทีและทุกคนก็ช่วยกันยิงจัดการกับพวกมันทีละตัวทีละตัวแม้แต่กระทั่งลิซซี่ในที่สุดตอนนี้เธอก็ยอมหยิบอาวุธขึ้นมาและจัดการยิงพวกมันเช้าวันถัดมาในขณะที่แครอลกับไทลิสกำลังออกหาอาหารให้กับเด็กๆและระหว่างที่ทั้งคู่กำลังเดินกลับเข้ามาพวกเขาก็ต้องช็อกที่เห็นลิซซี่เธอยืนถือมีดอยู่แถมมือและมีดเล่มนั้นมันก็เต็มไปด้วยรอยเลือดและลิซซี่เธอก็ยังจ้องมองไปที่แครอลพร้อมกับยิ้มและเธอก็พูดกับพวกเขาว่าคุณไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเธอก็กลับมาหนูไม่ได้ทำลายสมองของเธอไทลิสเขาจึงจ้องมองไปที่ร่างของมิก้าซึ่งตอนนี้เธอก็ต้องมาตายและจบชีวิตด้วยฝีมือของพี่สาวของเธอเองแถมลิซซี่เธอยังพูดบอกกับแครอลอีกว่าหนูจะไม่ให้ใครเข้ามาทั้งนั้นจนกว่าเธอจะฟื้นตื่นขึ้นมาเป็นเหมือนกับพวกมันและหนูก็กำลังคิดว่าหนูจะทำกับจูดิตเป็นรายต่อไปพอแครอลเธอยินแบบนั้นเธอจึงใช้อุบายพูดตอบกลับลิซซี่ไปว่าจูดิตเธอยังเดินไม่ได้เลยนะถ้าเธอเป็นเหมือนกับพวกมันเธอก็คงจะลำบากน่าดูซึ่งลิซซี่เธอก็เห็นด้วยและค่อยๆยื่นอาวุธให้กับแครอลหลังจากนั้นไทลิสจึงไม่รอช้ารีบวิ่งไปอุ้มจูดิตพร้อมกับพาลิซซี่กลับเข้าไปสงบสติอารมณ์ที่ด้านในบ้านทางด้านแครอลเธอก็จ้องมองไปที่มิก้าและเธอก็โศกเศร้าและก็เสียใจมากที่ไม่สามารถปกป้องหรือว่าช่วยมิก้าได้ทันเวลาหลังจากนั้นแครอลเธอรู้ดีว่าลิซซี่เธอคงไม่สามารถอยู่ร่วมกับใครได้อีกแล้วเธอตัดสินใจเรียกลิซซี่ออกมาพร้อมกับพูดบอกกับเธอว่าฉันขอโทษนะลิซซี่เธอหันมามองแครอลพร้อมกับพูดบอกกับเธอว่าคุณโกรธหนูเหรอหนูขอโทษหนูแค่อยากให้คุณรอดูมิก้าเธอกลายร่างไปพร้อมๆกับหนู และทันใดนั้นแครอลเธอจึงพูดบอกกับลิซซี่ว่าฉันรักเธอและก็น้องสาวของเธอมากและทุกอย่างมันจะเรียบร้อยและทันใดนั้นเองแครอลเธอจึงตัดสินใจหยิบปืนขึ้นมาพร้อมกับทำการจบชีวิตของลิซซี่ทันทีหลังจากนั้นทั้งไทลิสและก็แครอลพวกเขาทั้งคู่ก็ช่วยกันเอาร่างของมิก้าและก็ลิซซี่มาฝังศพที่สวนหน้าบ้านและพอเข้ามาที่ด้านในแครอลเธอก็ตัดสินใจพูดบอกกับไทลิสว่าฉันเป็นคนที่ฆ่าคาเลนและก็เดวิดฉันพยายามจะหยุดพวกเขาก่อนที่โรคระบาดมันจะแพร่ไปสู่คนอื่นพอเธอพูดจบแครอลเธอก็ยื่นปืนให้กับไทลิสพร้อมกับพูดบอกกับเขาว่าคุณทำสิ่งที่คุณควรต้องทำเถอะนะ พอไทลิสได้ยินแบบนั้นเขาก็ร้องไห้พร้อมกับพูดตอบกลับเธอไปว่าผมให้อภัยคุณแต่ผมจะไม่ลืมเรื่องที่เกิดขึ้นคุณทำมันลงไปแล้วและผมรู้ว่าคุณก็รู้สึกในสิ่งที่คุณทำลงไปเช้าวันต่อมาหลังจากที่ทั้งคู่เคลียร์เรื่องที่คาใจกันเสร็จแล้วไทลิสแครอลและก็จูดิธพวกเขาทั้งสามก็ตัดสินใจออกเดินทางเพื่อที่จะมุ่งหน้าออกไปหาคนในกลุ่มที่เทอร์มินัสกันต่อและตอนที่14ก็จบลงเพียงเท่านี้ครับถ้าเพื่อนๆอยากรับชมตอนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับช่อง UNEED ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ